สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อุ้ยดอกไม้สวยมากเลยทุกคนดูดิ นะ ดอกโคคัสมีทั้งสีขาว สีม่วง แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยดอก snowdrop ด้วยจ้ะนะ สวยนะนี่ นู่นกำลังตามจอยมาสองคนพ่อลูกนะ จะพากันไปทานข้าวจ้ะก่อนกลับบ้าน ก็ ข้ามฟากมาละ มาตรงในเมืองนะจ๊ะตอนนี้นะ โอ้เย็นอากาศเริ่ม พอเริ่มบ่ายอากาศก็เริ่มหนาวอะจ้ะเมื่อเช้ายังอุ่นๆอยู่เลย ตอนนี้เริ่มหนาวละ ดอกไม้ก็กำลังออก ไปมา สองคนพ่อลูกเขา คุยกันมันมองแป้งของเขาเนี่ยเพื่อนๆนะ Is a flower flower coming up now, Andy?
Crocus.
Yes. Crocus.
Crocus.
ตรงนี้สวยจ้ะโครคัสมีหลากหลายสีเลยเนี่ย สวยมาก ตามเข้าไป ตรงนี้ก็ที่เล่นของเด็กอะจ้ะ โอ้ยทุกคนนี่สวยมากเลยสีนี้ เนี่ยสวยสวย snow snowdrop ที่ไหนล่ะโคคัสเพื่อนๆนู่นน่ะ งามๆทั้งนั้นเลย นู่นน่ะกอใหญ่ๆสวยๆนะ นี่นี่นี่ เด็กเขาเล่นกันจ้ะทุกคน สวยนะ เล่นกอล์ฟกัน จอยว่าตรงนู้นบ้านเอ้ตรงตึกตึกบ้านเขาสวยนู่นน่ะ snowdrop งามเลย สวย โอ้ทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยดู โอ้นี่ยังไม่บานเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมนะ ดอกเขาจะสีม่วง ม่วงเข้มจ้ะนะ สวยมาก นู้นมองมาเห็นถึงตรงนู้นเลย ดูทุกคน สวยมากเลยจ้ะ ดอก ไอ้นี่โคคลัสสีม่วงจ้ะ เต็มเลยจ้ะ แต่ยังไม่บานยังไม่บาน นี่เริ่มบานละ ไป รอจอยอยู่ ไปหาทานข้าว หาวๆละ จอยกับพี่แอนดี้ก็เข้ามาทานอาหารที่ pub จ้ะ ที่ pub ที่บาร์เนาะ จะมากินอาหาร roast dinner เพื่อนๆ pub นี้เขาก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหาร roast dinner Sunday dinner นี่ประมาณเที่ยงจะจนถึงบ่ายสามโมงแค่นั้นนะเพื่อนๆนะ นอกนั้นก็จะสั่งอาหารพวก roast dinner ไม่ได้ วันนี้พวกเราสามคนก็เอาเนื้อวัวอบจ้ะนะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งบด แล้วก็มันฝรั่งอบ แล้วก็ผัก แล้วก็ Yorkshire pudding จ้ะทุกคน จานใหญ่ๆอย่างเงี้ยจ้ะ คนละสิบสามปอนด์กว่าๆต่อจานนะเพื่อนๆนะ เครื่องดื่มก็ต่างหากจ้ะทุกคน อิ่มแล้วก็จะเดินกันต่อจ้ะ จอยก็พาลูกสาวเดินชมรอบตัวเมืองจ้ะทุกคน เพราะว่าน้องเขายังไม่ได้เข้ามาในตัวเมืองเนาะ คนก็จะเยอะจะเยอะแยะมากมายจ้ะ ส่วนใหญ่ก็มาจากหลายพื้นที่ทุกคน เขาก็มาเที่ยวมาเดิน ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ว่าชอบเดินจ้ะทุกคนนะ เดินตามป่าตามเขา เดินชมธรรมชาติ เดินออกกำลังกายอะไรประมาณนี้จ้ะ แล้วเขาก็จะพากันทำกิจกรรมกับกับครอบครัวจ้ะเห็นไหม คนเฒ่าคนแก่ก็มากันจ้ะทุกคน ตรงเนี้ยจอยเคยมาปีที่แล้วแล้วเนาะ จอยก็เคยถ่ายหลายคลิปอยู่จ้ะให้เพื่อนๆได้ดู แต่ว่าลูกสาวจอยไม่เคยมาไง จอยก็เลยพาลูกสาวจอยมาเดินดูจ้ะ เนี่ยจ้ะบรรยากาศก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่เมืองนี้อ่ะคนก็จะพาหมาเดินเยอะ คือร้านอาหารเกือบทุกร้านนะเพื่อนๆนะ สามารถนำหมาเข้าไปได้จ้ะ สามารถนำหมาเข้าไปในในร้านอาหารได้ เขาจะเรียกว่าอะไรนี่แหละสำหรับว่าต้อนรับสัตว์เลี้ยงอะจ้ะทุกคน ต้อนรับสุนัขให้เข้าไปกับเจ้าของได้นะ เขาก็จะมีกระมังน้ำเอาไว้ให้หมาดื่มอะไรอย่างเงี้ยจ้ะทุกคน เพราะว่าบางพื้นที่เนาะ ตามโรงแรมหรือตามร้านอาหารเขาจะไม่อนุญาตให้เอาหมาเข้าไปด้วยนะเพื่อนๆ แต่ที่เนี่ย Lake District ตรงที่ว่าเคสิกนี่ดีๆอย่างหนึ่งก็คือ ร้านอาหารเกือบทุกร้านนะเพื่อนๆ เราสามารถนำหมาเราอะเข้าไปได้ด้วยจ้ะ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้คนไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ คนเขากำลังออกไปเดินกันอยู่ยังยังไม่เยอะแต่เยอะก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนะจ๊ะทุกคน น้องแอนเขาก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยเปื่อยแฉะจากก่อนกลับบ้าน เพราะพวกจอยมานี่ก็มาตั้งแต่เช้าแล้วนะเพื่อนๆนะพี่แอนดี้ก็ขับรถเหนื่อยจ้ะนี่ก็ต้องขับรถกลับอีกจ้ะถ้ารถติดก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆถ้ารถไม่ติดก็ประมาณสักสองชั่วโมงสิบนาทีอะไรประมาณนี้จ้ะ แต่ถ้ารถติดนะเพื่อนๆนะแต่ถ้ารถติดก็จะใช้เวลาการขับรถเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ นี่จ้ะบรรยากาศ วันนี้แดดดีอย่างที่จอยบอกอะจ้ะนะแดดดีฝนไม่ตก เป็นวันที่ว่าโชคดีมากจ้ะส่วนใหญ่ถ้าใครมาเที่ยวที่ Lake District นี่ก็จะรู้นะว่าฝนตกนะฝนตกบ่อย นะฝนตกบ่อยกว่าที่อื่นจ้ะนะ พวก Lake District พวกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า หมู่บ้านเขาอยู่กลางหุบเขาจ้ะนะแล้วก็จะมีทะเลสาบ Lake District นี้มีหลายที่นะเพื่อนๆนะมีทะเลสาบหลายที่นะตรงที่จอยมานี่ยังยังเล็กนะเพื่อนๆจะมีอีกที่หนึ่งนี่จอยจำไม่ได้นะว่าชื่ออะไรแต่ว่าอันนั้นน่ะใหญ่มากจ้ะ นี่จ้ะพากันเดินไปเรื่อยๆจะมีร้านอาหารไทยอยู่ข้างหน้าจ้ะร้านอาหารไทยคือคนไทยนี่แหละ เพราะว่าจอยยังไม่เคยเข้าไปกินนะรอบรอบที่แล้วที่ที่มากับพี่แอนดี้ช่วงหน้าร้อนอ่ะเพื่อนๆจอยยังไม่เข้าไปทานจ้ะจอยเคยเดินผ่านแต่ว่าจอย search ดูว่าเจ้าของอ่ะ เอ่อเป็นฝรั่งหรือคนไทยก็คือพี่เขาก็เป็นคนเป็นคนไทยจะแต่งงานกับฝรั่งเนาะแล้วก็มาเปิดร้านอาหารที่นี่อาจารย์เนี่ยป้ายสีม่วงๆนี่จ้ะนะนี่ ร้านอาหารไทยจ้ะ ร้านอาหารไทย ภูเขา ลานจอดรถ เราก็จะไป car park กันจ้ะตอนนี้ เตรียมตัวกลับบ้าน อิ่มกันละ อาหารนี่จานเบ้อเร่อเลยสิบสามปอนด์กว่าๆ ต่อจานนะจ๊ะ roast beef เนาะเนื้ออบจ้ะ โอ้ย แน่นท้อง เนี่ย เมืองนี้อะคือ แบบใครเขาเข้ามาเที่ยวกันนะจ๊ะนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่วนใหญ่จะมีแต่ บี แอนด์ บี อะจ้ะ บ้านพักห้องพักพร้อมอาหารเช้าอะทุกคน หนึ่ง ทางกลับมาเห็นภูเขาไหม Yeah, and they down there where the golf club. Yeah, yeah.
อ๋อ บ้านตรงเนี้ยสวยจอยชอบ เนี่ย ตรงเนี้ยจะ Holiday Apartment เหรอ Holiday Apartment จ้ะแถวนี้ Nice Holiday Apartment นะเนี่ยอันเดีย Nice Holiday Apartment Holiday Apartment
ป่าจ้าทุกคนเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านจ้าทุกคน ไม่รู้ว่ารถจะติดหรือเปล่าบนถนนหนทางเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้รถแทรกเตอร์เนาะคนเขาทำไร่ทำสวนอาจจะวิ่งเยอะจ้ะดูวิวสวยๆเพื่อนๆมันจะมีแดดฟากนึงอีกฟากนึงไม่มีแดดอะจ้ะทุกคนเหมือนก็อีกคนละมุมโลกเลย นี่มืดฟ้ามัวดินมาจ้ะ แต่ว่า ตรง Lake Lake District นี่ตอนนี้แดดดีจ้ะแต่ตรงที่ว่าจอยจะกลับบ้านนี่มันเริ่มมืดนะเนี่ยเริ่มมืดลงมืดลงทุกคนเอ้ย ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย